สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับไอรินที่ปรึกษาการขายฟอร์ดเตชะอัมพรราชบุรีสาขาสำนักงานใหญ่บางแพนะคะ วันนี้ไอรินมีอีกหนึ่งรุ่นมานำเสนอคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ กับเจ้าคันนี้เลย Everest Titanium Plus สี่คูณสอง นะคะ บอกได้เลยว่าตอนนี้กำลังมาแรงมากอีกหนึ่งรุ่นของเรานะคะ วันนี้สิ่งที่นำมาฝากคุณลูกค้าเป็นอะไรนะคะ ในส่วนนั้นก็คือในส่วนของเจ้าคันนี้นะคะ บอกเลยว่าออกรถกับเราเราแถมรอบคันนะคะ เดี๋ยวไอรินจะพาไปชมว่าเจ้าคันนี้เราแถมอะไรให้คุณลูกค้าบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ อันนี้นะคะ กระจังหน้าเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ คุณลูกค้า request มาว่าชอบสวสายลุยนะคะออฟโรดหน่อย เปลี่ยนเป็นกระจังหน้า Ford นะคะ มาแบบบึกบึนแข็งแรงนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ มันต้องมาเป็นเซตค่ะ ด้านล่างคุณลูกค้าเห็นไหมคะ ครอบกันชนหน้า ซึ่งจะเป็นสีดำเข้าเซตกันทั้งคันนะคะ ขยับมาด้านข้างอีกนิดนึงค่ะ ครอบไฟหน้าและครอบไฟท้ายเดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านหลังทีหลังนะคะ ในส่วนครอบไฟหน้าตรงนี้นะคะ จะ match กับซุ้มล้อ ซึ่งบอกเลยว่าซุ้มล้ออันนี้เป็นขนาด หก นิ้ว พร้อมหมุดและโลโก้ Ford นะคะ ถ้าคุณลูกค้าเห็นใกล้ๆจะเห็นว่าหมุดของเราเนี่ยสกรีนโลโก้ Ford ทุกอันนะคะ ซึ่งจะเป็นของแท้แน่นอน ซึ่งในส่วนของเว้าเซนเซอร์จะยังทำงานได้ดีเหมือนเดิมนะคะ ขยับมาทางด้านนี้นิดนึงจ้า แม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ พร้อมยางมอนสเตอร์นะคะ แม็กตัวนี้จะเป็นของ Oasis นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ ซึ่งเราจะมีลายให้มากมายให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ ขยับมาในส่วนของด้านนี้ค่ะ ครอบแก้มและครอบกระจก บอกแล้วว่าลูกค้า request มาว่าชอบสายแบบลุย เน้นออฟโรดนะคะ เราแต่งให้ได้เลย ทางด้านนี้นะคะ เราก็จะใส่เป็นครอบมือจับและเบ้ารองมือให้นะคะ ด้านบนนี้ค่ะ จะเป็นคิ้วกันศาสตร์ซึ่งจะติดให้ทั้งสี่บานนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมในส่วนของด้านท้ายบ้างว่าด้านหน้าหล่อไปแล้วด้านท้ายหล่ออย่างไรเชิญมาเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณลูกค้า ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ที่เราติดตั้งแถมให้กับคุณลูกค้านะคะ จะเป็นในส่วนของครอบนะคะ เห็นไหมคะ ครอบไฟท้าย แมทกับ คาดท้ายแบบนี้ค่ะ พร้อมกับสัญลักษณ์ตัวนูนนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสังเกตดีๆว่าในส่วนของด้านหน้านะคะ โลโก้คำว่า เอเวอเรสต์จะเป็นสีเข้าเซตกัน ซึ่งจะ match กับสัญลักษณ์รุ่นไทเทเนียมแบบนี้ค่ะ ในส่วนของด้านล่างตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชม เห็นไหมคะ เราครอบด้านล่างแล้ว เราครอบกันชนท้ายให้ด้วย แมทกันรอบคันเลยค่ะ คันนี้ ในส่วนของด้านบนนะคะ เสาอากาศเราเปลี่ยนให้มันมีความหรูหรายิ่งขึ้น เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลาม ในส่วนของด้านในไอรินแถมอะไรไปให้บ้างนะคะ ลองดูนะคะ เป็นยังไงคะ เพิ่มความหรูหรานะคะ กับพรม อ่า เห็นไหมคะ พรมจะเป็นลักษณะแบบเข้ารูปนะคะ ซึ่งเราจะมีสีให้คุณลูกค้าเลือกมากมายเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้า ตรงนี้เป็นกล้องบันทึกหน้านะคะ ซึ่งจะเป็นของแท้ของ Ford เราแถมแบบของแท้ให้เลยค่ะ คุณลูกค้าอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้ามีกล้องหน้าจะมีกล้องบันทึกหลังให้ไหม เดี๋ยวไอรินพาไปชมค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะ ในส่วนของกล้องบันทึกหลังนะคะ เราก็แถมให้ด้วยนะคะ ซึ่งจะติดตั้งและใช้งานนะคะ ได้จริงอยู่ทางด้านนี้นะคะ เท่ากับว่าเจ้าเอเวอเรสต์คันนี้มีกล้องบันทึกหน้า กล้องบันทึกหลัง และมีกล้องถอยให้ด้วยนะคะ ซึ่งจะติดตั้งมาจากโรงงาน บอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายใช้นะคะ บอกเลยว่าสะดวกสบายแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของแคมเปญกันบ้างนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่เรามีโปรโมชั่นให้ค่ะ สำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบในส่วนของชุดแต่งนะคะ อย่างเช่นคุณลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นอดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมชุดแต่งรอบคันนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าท่านไหน ไม่เน้นชุดแต่ง ไม่อยากได้ชุดแต่งเน้นการใช้งานจริงๆ เรามีแคมเปญพิเศษให้นะคะ กับราคาพิเศษจาก หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เหลือเพียง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถครอบครัวนะคะ ต้องการใช้รถที่มีสมรรถนะดีเยี่ยม บึกบึน ทนทานและแข็งแรงนะคะ ยังไงไอรินฝากฟอร์ดเตชะอัมพรราชบุรีสาขาสำนักงานใหญ่บางแพไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจของเราให้ด้วยนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าคลิปหน้าไอรินจะมีรถรุ่นไหนพิเศษพิเศษมาฝากคุณผู้ชมอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ